บทที่หนึ่ง ตรงกันข้าม เด็กสาวนั่งกองอยู่บนพื้นถนน ขณะที่ไฟกำลังลุกท่วมรถคันนั้น คันที่พยายามหักหลบไม่ให้ปะทะกับร่างกายของเธอ เปลวไฟที่แผดเผาทำให้ภาพตรงหน้าพร่าเลือน กลิ่นควันไฟผสมกลิ่นแก๊สและกลิ่นเนื้อไหม้ลอยเข้าปะทะจมูกของเธอและบรรดาผู้คนที่เข้ามามุงดูเหตุการณ์ ท่ามกลางเสียงอึกทึกโกลาหลบนท้องถนนของหน่วยให้ความช่วยเหลือและผู้สัญจร สายลมทำให้เปลวควันไฟที่อยู่ตรงหน้าเลือนหาย ปรากฏร่างของชายหนุ่มผู้โชกด้วยเลือดนอนอยู่ไม่ไกล ร่างที่นอนอยู่นั้น ตาเบิกโพลงจับจ้องเขม็งมาทางเด็กสาวอย่างไม่ละสายตา ในคอนโดเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านที่อยู่อาศัย ปี๊บ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ ตูดตูดตูด ปลายสายตัดไปเสียแล้ว แต่มือของเด็กสาวยังถือโทรศัพท์ค้างไว้เช่นนั้น เสียงของโทรทัศน์ดังเบาๆ ภาพที่ฉายอยู่ทำให้แสงสว่างที่ส่องในห้องกระพริบไปมา แม้ภาพในนั้นจะส่องกระทบดวงตาอันเหือดแห้งของเด็กสาว แต่สาระจากมันก็ไม่ได้เข้าหัวเธอเลยแม้แต่น้อย ชูกัส ชุติมน ค่อยๆลดมือที่ถือโทรศัพท์ลงช้าๆ สายตาของเธอจับจ้องที่โทรทัศน์อย่างไร้จุดหมาย หัวใจอันอ่อนล้าของเธอทำให้เธอไม่มีแรงแม้แต่จะกระพริบตา เธอละสายตาจากจอภาพไปยังกรอบรูปที่วางข้างๆโทรทัศน์ ในนั้นมีภาพของเด็กสาวสองคนกำลังยิ้มแย้มถ่ายเซลฟี่อย่างมีความสุข เชอร์เบล เพื่อนสาวคนสนิทที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อปีก่อน เพื่อนหนึ่งเดียวของเด็กสาวที่ไม่ว่าวันคืนจะสุขหรือทุกข์ ก็มีเพื่อนคนนี้เคียงข้างเสมอ
น้ำตาของเด็กสาวไหลเป็นทางเมื่อนึกถึงสิ่งที่เพิ่งพูดคุยกับแม่เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว พลันเหลือบไปมองกองเอกสารการติดต่อขอสอบแก้ตัวและลงทะเบียนเรียนใหม่ ซึ่งข้อความที่อยู่ในนั้นมันหมายถึงว่าเด็กสาวต้องเรียนถึงแปดปีถึงจะจบการศึกษา เพียงเท่านี้ก็พอที่จะทำให้แม่ของเธอเดือดดาลแต่ยังดีที่ครอบครัวของเธอค่อนข้างมีฐานะจึงไม่มีปัญหาเรื่องเงินเท่าไหร่ แต่สิ่งนี้แหละที่ทำให้ความสัมพันธ์กับผู้เป็นแม่เริ่มห่างเหินไปทุกที แม่เป็นกำลังใจหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตอนนี้ เด็กสาวสลัดความคิดทั้งหมดทิ้งไปชั่วคราว ก่อนลุกไปอาบน้ำแต่งตัวไปมหาวิทยาลัย เพื่อจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย หลายชั่วโมงก่อนหน้า เชนเชน เรียกน้องลงมาได้แล้วลูก ครับ แม่ แป๊บหนึ่งครับ แค่ไปกินชาบูกัน ไม่เห็นต้องแต่งหล่อเลย เรานี่ก็ แม่ของเชน ชัยทัศน์ พูดแกมขำขณะเรียกลูกชาย การสนทนาอย่างอบอุ่นทำให้ผู้เป็นพ่อต้องอดยิ้มไม่ได้ โถแม่ ก็ลูกชายของเรารูปหล่อขนาดนี้ ไม่ต้องแต่งตัวเขาก็หล่ออยู่แล้วน่า ใช่แล้วครับพ่อ ไปชุดนักศึกษานี่แหละ ยังไงผมก็หล่อ เด็กหนุ่มพูดด้วยอารมณ์ดีกระโดดมากอดแขนคุณพ่อด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เด็กหนุ่มเชนก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ด้วยรูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และหุ่นนักกีฬาบาสเกตบอล ประกอบกับใบหน้าคม แต่อ่อนโยนได้รูปริมฝีปากสีชมพู ไม่ว่าจะดูมุมไหน เขาก็ดูดีขั้นสุดจนใครๆต้องเหลียวหลัง ไม่ใช่เพียงเท่านี้ เชนยังเป็นความหวังของทุกคน ด้วยผลการเรียนและผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีที่เป็นเลิศ จนได้รับการยอมรับ จนกระทั่งได้รับทุนจากเมืองนอกให้เรียนต่อจนถึงปริญญาเอก นับเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงที่อนาคตไกล ด้วยความสามารถที่ไม่ธรรมดา ส่วนหนูชานมน้องสาวของเชนก็ใช่ย่อย เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่สอบติดแพทย์เป็นอันดับหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นผลสำเร็จของการเลี้ยงดูของครอบครัวที่ผลักดันในด้านที่ลูกๆสนใจ จนประสบความสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่ง ช่างต่างกันลิบลับกับเด็กสาวที่กำลังเดินไปยังห้องลงทะเบียนเรียนอย่างร่างไร้วิญญาณ เด็กสาวที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว น้องเซ็นตรงนี้ค่ะ จ่ายเงินด้านโน้นนะคะ ค่ะ อุ๊ย อาร์ต มาไงน่ะ มาหาเธอแหละ นึกแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ อาร์ต อารักษ์ เป็นแฟนหนุ่มที่ชูกัสกำลังคบหา เขาทั้งรูปหล่อและนิสัยดี แต่ระยะหลังมานี้ เขาหลบลี้หนีหน้าเธอมาตลอด ความเครียดจากการเรียนทำให้เด็กสาวไม่มีที่ระบายหรือปรึกษากับใครได้ เรามีเรื่องอยากคุยกับเธอตามเรามาสิ แววตาของเด็กหนุ่มอาร์ตทำให้ชูกัสสัมผัสถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก เธอเดินตามเด็กหนุ่มร่างสูงนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรง และลมหายใจแทบขาดห่วง สมองของเธอคิดเพียงแต่ว่าขออย่าให้เป็นเรื่องร้าย เพราะเพียงสิ่งที่เจออยู่ก็สาหัสพอแล้วสำหรับเด็กสาวคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตอย่างเดียวดาย